การขายของออนไลน์ของแม่ค้าออนไลน์ในตลาดประเทศไทยมีอยู่ 2 แบบค่ะ แบบธุรกิจแบบต้นหญ้านะคะ ขายของแบบธุรกิจต้นหญ้าก็คือรากเนี่ยหยั่งไปยังดินเนี่ยไม่ลึกก็เหมือนกับเราขายสินค้ากระแสแบรนด์นี้แล้วก็ย้ายไปแบรนด์นั้นนะคะ แล้วก็ขายสินค้าที่กำลังแบบ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องสนใจว่า เราเคยใช้เองได้ผลหรือเปล่า ไม่ต้องติดตามผลลัพธ์อะเอาง่ายๆแบบนั้นนะคะ ก็คือขายของใช้ไปนั่นแหละนะ ของสิ้นเปลืองหรืออะไรก็แล้วแต่นะหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้เขาเรียกว่าทำธุรกิจแบบต้นหญ้า แต่ทำธุรกิจแบบต้นไม้ใหญ่เนี่ยรากของต้นไม้ใหญ่เนี่ยหลั่งอย่างลงไปใต้ดินเนี่ยลึกใช่ไหมคะแล้วก็ออกกิ่งก้านออกแตกใบสาขามีลูกออกดอกออกผลก็เหมือนกับการทำธุรกิจนะคะแบบยั่งยืนที่เราเองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเห็นผลลัพธ์เนี่ยเราก็เอาผลิตภัณฑ์ตัวนั้นมาขาย และก็เราก็ใช้ความประทับใจของเราเนี่ยเอา inner ของเราออกมาเล่าสู่กันฟัง ออกมาไลฟ์สดทำคลิปวิดีโอแบบนี้เราก็จะเจอกลุ่มลูกค้าที่เขาใช้เห็นผลเหมือนกับเราปัญหาเดียวกันเห็นผลเหมือนกัน ลูกค้าจะติดนะแล้วลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจ ลูกค้าจะกลับกลายมาเป็นตัวแทน และเขาก็จะออกไปขายสินค้าขยายต่อยอดให้เราเหมือนการสร้างแฟรนไชส์เหมือนกันที่แบบว่าเราขยายรากนั่นเอง และลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนใจลูกค้าของลูกค้าให้กลายมาเป็นตัวแทนอีกกลายเป็นคนขายแบบเพิ่มขึ้นมากมาย ธุรกิจแบบนี้เขาเรียกว่าธุรกิจต้นไม้ใหญ่ค่ะ ออกดอกออกผลไปเรื่อยเก็บกินไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ย้ายที่บ่อยๆเนาะทำแบบนี้จะมั่นคงและก็ยั่งยืนสินค้าอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ถ้าลูกค้าติดธุรกิจโตแน่นอน ออนไลน์ก็มี2แบบแบบนี้คุณหนึ่งเป็นแบบอย่างหลังนะคะ ธุรกิจของแบรนด์แม่มดออนไลน์ของเราเป็นธุรกิจต้นไม้ใหญ่ค่ะ ตอนนี้3ปีเราไม่ได้ยิง ad เราก็มีทีมงานหลายพันคนค่ะ สินค้าของเราก็กว่าล้านคนนะสินค้าเอาไปกว่าล้านชิ้นแล้วนะ คนชิมแล้วคนกินนะ40 ประเทศทั่วโลกค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครสนใจเป็นตัวแทนยินดีต้อนรับนะคะ มาทำธุรกิจที่ยั่งยืนกันค่ะ